ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral เป็นหนึ่งในระบบอาวุธต่อสู้อากาศยานพิสัยใกล้ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารสมัยใหม่ ระบบนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามจากอากาศยานที่บินในระดับต่ำ ซึ่งในยุคนั้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งเครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์โจมตีและอากาศยานสนับสนุนการรบภาคพื้นดิน จุดเด่นของ เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral คือการนำขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder มาปรับใช้ในบทบาทการป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน ขีปนาวุธชนิดนี้ใช้ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรด สามารถตรวจจับและติดตามความร้อนจากเครื่องยนต์ของเป้าหมายในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีความแม่นยำสูงเมื่อใช้ต่อสู้กับเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็ว ระบบ เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral ถูกติดตั้งบนตัวรถสายพาน เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม Armored Personnel Carrier ซึ่งเป็นยานเกราะที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในด้านความทนทานและความคล่องตัว การใช้ตัวรถ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม ทำให้ Chaparral สามารถเคลื่อนที่ไปพร้อมกับหน่วยทหารราบและหน่วยยานเกราะในสนามรบได้อย่างราบรื่น ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันกำลังรบจากการโจมตีทางอากาศระหว่างการเคลื่อนที่ โดยปกติ เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral จะบรรทุกขีปนาวุธจำนวน สี่ ลูกบนแท่นยิงที่สามารถหมุนและยกมุมยิงได้อย่างรวดเร็ว ระบบนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ลดความซับซ้อนในการปฏิบัติการทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ในเวลาสั้น แม้จะเป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีจากยุคก่อน แต่ในช่วงเวลาที่เข้าประจำการถือว่ามีประสิทธิภาพสูงและคุ้มค่าในการใช้งาน ภารกิจหลักของ เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral คือการป้องกันภัยทางอากาศในระดับยุทธวิธี โดยมุ่งเน้นการคุ้มครองหน่วยรบภาคพื้นดิน ฐานทัพเส้นทางลำเลียง และพื้นที่สำคัญทางทหารระบบนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันภัยคุกคามในระยะใกล้ ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลอาจไม่สามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับกองทัพบกไทย เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral เคยถูกนำมาใช้งานเพื่อเสริมขีดความสามารถด้านการป้องกันภัยทางอากาศในช่วงเวลาหนึ่ง โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามจากอากาศยานระดับต่ำเป็นประเด็นสำคัญ ระบบนี้ช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับกำลังรบและโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร แม้ว่าในเวลาต่อมาจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยกว่าเข้ามาแทนที่แต่ เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การพัฒนากองทัพบกไทย ในด้านข้อจำกัด เอ็ม สี่สิบแปด Chaparral มีระยะยิงและขีดความสามารถที่จำกัดเมื่อเทียบกับระบบยุคใหม่ นอกจากนี้ระบบนำวิถีอินฟราเรดยังอาจได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหรือมาตรการต่อต้านจากเป้าหมาย อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาตามบริบทของยุคสมัยที่ถูกพัฒนาขึ้นระบบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จและตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี โดยสรุป M สี่สิบแปด Chaparral เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีการทหารในช่วงสงครามเย็น การผสมผสานระหว่างความคล่องตัวของยานเกราะ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม และความแม่นยำของขีปนาวุธ เอ็ม เก้า Sidewinder ทำให้ระบบนี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องกำลังรบภาคพื้นดิน แม้ในปัจจุบันจะถูกแทนที่ด้วยระบบที่ทันสมัยกว่า แต่ M สี่สิบแปด Chaparral ยังคงเป็นตัวอย่างสำคัญของนวัตกรรมทางทหารและเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าในประวัติศาสตร์การป้องกันภัยทางอากาศ